ครับผม
พบกับเราช่องพาย โอบานนะครับ วันนี้
วันนี้ผมจะมาทำก๋วยเตี๋ยว
มาดูควานเสือเปิดร้านครับ
มากินได้ครับที่
ใช้เวลา
สตึก
1 วิ
แม่
ในการเปิดร้าน
เสายังไม่มีอยู่
โอ้นี่ไงเสาเนี่ย
อ๋อ
โอ้อันนี้กูทำอะไรครับนี่
ทำเตี๋ยวต้มยำครับ
เตี๋ยวต้มยำ
ครับ
โอ้โห นี่คุณเป็นเจ้าของร้านเลยนะนี่
มีอันนี้พิเศษครับ
อันนี้พิเศษ
ครับใส่เองได้หมดเลย
<laughs> เองได้เลย
แมนครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
อยากได้กินอะไรกินเลยครับ
อือหือ
มีใส่เองเลยครับ
อืม
ราคาเท่าเดิม
เรียนมากี่ปีแล้ว
เดิมมา ปีสาม ปีสี่ปีสี่ปีห้า เรียนมา4 ปีแล้ว
4 ปี
4 ปีแล้ว
โอ้4 ปีแล้วความรู้คืนทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ความรู้อย่าดูอันนี้ดูไม่ได้อันนี้ดูไม่ได้โอ้โห
อู้อะไรนะตักอะไรนะ ดูไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นความลับของทางร้านนะครับ มะนาวนี่คั้นเองนะ
ฮะ
มะนาวนี่คั้นเองนะครับ
โอ้ โอ้โหเอาลืม
อย่าดูไม่ได้ดูไม่ได้
โอ้มันจบไปแล้ว
โอ
ใส่โอ้โหเรียบร้อยครับ
้
ใส่หลายแถบหลายใส่หน่อยแถบหน่อย
นิดนึงครับ
แล้วมึงใส่คือบักหลายนะมึง
ทำไม
ใส่เบิร์ดเนาะบักหลายเนาะ
ใช่เบอร์เรียน
ใส่ไอ้นั่นไหม
ร้านน้องมันเป็นชุด
อ๋อ
แหม่มกินป่ะนี่
แม่ผมสั่งไป ยังมาสั่ง
เป็นไงคุณตัวไหน25นี่
อะไร
25ใช่เหรอ
15นี่นะฮะ
เออ
coming soon
น่า25ตั้งแค่เสา
รอตั้งแค่เสา แล้วจะเสร็จวันไหนดิ
ฮะ
เสร็จวันไหน
อู้
เออ
วันนี้จะไปดูร้านใช่เหรอ
วันนี้จะไปดูแบบร้านอยู่ครับวันนี้ ว่ากระบวนการมันเป็นยังไง นี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ดูแบบร้านไปดู เขาเรียกไปดูอะไรนะ
นี่น้ำซุปนี้ ควานเสือก็ต้มมาหมดนะครับแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะ
เออ มีแบบตวงแบบใช้สายสลิงตวงเลย
โอ้หาสลิงเลยแต่ก่อนนี่ครับเขาพาผมแบบใช้สลิงอ่ะใช้สลิงในการผสมอ่ะ
ได้ เฮ้ยครับผม
เพื่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ปั๊บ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 
เขาเรียกว่ามาตรฐานใช่ไหม
เออ
มันต้องมีมาตรฐาน
นี่ถ้าใคร มาสตึกอยากกินมากินได้
เอากินได้
ทำเองได้
ก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เนี่ยป๊อก ก๋วยเตี๋ยวลุงป๊อก คุณกินตั้งแต่มอะไร
ตั้งแต่ม .4
สมัยได้ลูกใหม่
อ๋อ
ๆมึงไม่พูดเลยพูดถึงลูกไม่พูดเลยนะ
ไปม.4
เออ ดูนะครับมาดู โหฝีมือการลวกเส้น
คือว่า
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห อย่างคือ ทำอะไรครับ
อันนี้ ใส่ผักครับ
อ๋อใส่ผัก
ผักนี่ก็มาจากคุยที่ทาง
เฮ้ยของผมได้แล้วนะไม่ใช่เหรอผมเส้นอะไร
ยัง
เออเส้นหมี่ได้แล้ว
เอาเรื่องของใครอ่ะ
เอาเส้นเล็กนี่ไง
เออให้เล็กคุณปรุงมั่ว
เนี่ย จะกินเส้นเล็ก
อืม
โอ้อะไรสามชามเลยบอกเบิ้ลเหรอ
เอาเส้นเลย
ปรุงเกิน
ก็เอาไว้ชามหนึ่งวะ
เออเอาไว้ชามหนึ่ง
ทำไมอะไรพิเศษแล้ววะ ไอ้ธรรมดา ไปเจอน้ำฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อลืมไป
โอ้โห โอ้โห
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
เกือบแล้วครับ อือหืออื้อหือ แหมสุดยอด อือหือพอเจอ
อุ้ยดู
YouTube ทิ้งหนีเลย บอกว่าจบมาจะเปิดนะครับจบมาถ่าย YouTube เฉยเลย
เฉยเลยอ่ะ แล้วก็ใส่
ใส่อะไรใส่หอมก่อน
ไม่ใช่นี่
เออเห็นไหมแม่ค้า
ใส่มันไอ้นี่อะไรนะ
เจียวเจียว
เจียว
โอ้โหใส่เยอะแทบเยอะ
อ่า
ใส่หอม ใส่นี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 ่พริกไทย
เสร็จเสิร์ฟครับ
เออ ฮะ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟว่าหรอของใครนี่
ของแหม่ม
อ๋อ
โอ้
ของเด็กหญิงแบม แล้วของคุณอันไหน
ผมจะกินแห้งครับผมอยากกินแห้งวันนี้
คุณจะกินแห้ง
ใช่
กินแห้งเหรอ
เสือปรุงเอง
เชฟเสือมาเองครับ
เจ๊เสือมาเอง
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับซ้อมไว้แต่ถึงเวลาใครครับ
บุญหลาย มันเป็นลงใส่ผงชูรสให้ลูกค้าอีกเหรอ หลายอีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห เส้นนี้มันมีกี่เส้นเนี่ย
มีสองเส้นครับ
อ๋อมีสองเส้นมีเส้นอ่อนกับเส้นแข็ง
มันก็เส้นเหมือนกันแหละครับ
อืม เป็นตะเสียบใช่ปะ โอ้จุโอ้จุ ลูกค้าเขาหนีหมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้เราทำกินเอง
อ๋อ ทุกครั้งที่มาจะทำกินเอง
ใช่
อืม การลวกเส้นนี่ใช้เวลากี่นาทีครับ
ใช้เวลาจะสุกครับ
หรือว่ากะเอา
กลับมาใช้เวลาจะสุกถึงว่าเว้ย
อืม
ต้องแบบ
โอ้โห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 
โอ้ถั่วงอกออกเบิด
โอ้โห เขาออกหมดแล้ว เล่นแล้วฮะเล่นแล้ว เอาเจ้เอาเจ้
เออ เฮ้ยปุ๊บปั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 ๊บโอ้โหมันขึ้นหน่อยแต่
ป๊าบเข้าให้
ผมจะกิน
อันไหนอันไหนอันนี้พิเศษ
ผมจะกินน้ำคลุกคลิกเนี่ยครับ
ไหนก็บอกว่าแห้งอ่ะ
ไม่แห้งไงมันแห้งประทันแล้ว
แห้งก็ใส่น้ำได้ไงอ่ะ
มันประทันแล้ว
ฮะ
แห้งเขาก็ต้องไม่ปรุง
เออ
เขาต้องปรุงทีหลังไงถ้าแห้ง
เขาปูที่หลังไง
โอ้
นี่ก็คือต้องเป็นน้ำ
เราน่ะ
โอ้
เราน่ะ
ผิดสูตรว่างั้นเพราะสูตรใหม่
พิสูจน์
ไม่ใช่ผิดสูตรแต่เป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่ ไม่
ก็
เออ
ถ้าจะกินแห้งก็แค่นั้นก็พอผูกผิด
อืม
ไม่ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อยเออไม่ต้องบอกแห้ง ถ้าแห้งก็คือแห้งอันนี้ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อย
สูตรใหม่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อย ใส่นะครับ
คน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 
อ๋อต้องคนเหรออ๋อ
ที่จริงมันต้องแบบคนตอนนั้นนะไม่ใช่ตอนนี้
ไม่แห้งแล้ว
นี่มันไม่แห้งแล้วเนี่ย
มันไม่แห้งแล้ว เออ
แล้วก็ใส่
กากหมูนี่กรอบมากเลยครับ
เองครับใส่เลยใส่เลยใส่เลยไม่ต้องกลัวเขาขาดทุนนะครับ
โอ้ ไอ้บ้า
นี่โอ้โหใส่เยอะครับ
โอ้โห
ชอบชอบ
เจ้าของร้านดูคลิปนี้นะ ของร้านดูคลิปนี้
อันนี้ฝากไว้ครับฝากไว้
ฝากไว้ใช่ไหมโอ้ หมดหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้อ่ะ
คืออะไรวะ
หมดแล้ว
โอ้ครบแล้วครับครบแล้ว
เมื่อครบแล้ว
พี่แค่ใส่แล้วครับโอ้เหลือใส่นี่หมู
ใส่เอียง
ต้องใส่หมูเยอะครับผม
เสือ บ้า
ของร้านไม่เห็นของร้านนอนอยู่ข้างในบ้านครับ
เจ้าของร้านนอนอยู่
ใช่ครับ ครับของร้านนอนอยู่
นี่เจ้าของร้านนี่ เจ้าของ โอ้โหนี่คุณกินทีเดียว3 จานเลยนะ3ถ้วยนะ
ไม่อันนี้ของแหม่มไง
โอ้
ของน้องไง
มาลองชิมดิฝีมือคุณเป็นยังไงอร่อยไหม
มันจะส้มหน่อยนะนิดนึงมันเป็นต้มยำนะให้แหม่มซิมเบิ้งเอาแหม่มซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
อ๋อมันจะส้มเหรอ มากินดูแล้วพามากินดูแล้ว
ฝีมือไอ้แซ่บบ่ มันเป็นยังไงมันยังเหมือนเดิมไหม
เออ เออ
เหมือนเดิมดิมาเอาไปสิงตลอด
เออ เออเออ
ไปสิงข้าวบ้านอยู่
ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ
จืดวะ
เจียว
เป็นไข่
อ๋อเป็นไข่อะ
เดี๋ยว
โอ้ซื้อมีซื้อดี อือ
เปรี้ยวหวานมันขม ไอ้ขมมันมีขมนั้นมันเม็ดมะนาวกินโดนนี้
ครบ โอ้ เอาโอเคครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะควานเสือด้วยนะครับเปิดร้านวันที่25นะครับเปิ
ไม่ใช่เปิดร้านวางเสา
ด เอาวางเสาเหรอโอเค สวัสดีครับ